มาเจ้ามาเจ้า หลังจากที่ นี่นี่มันก็โอ้ยมันได้ลม มวดตะโลดโตเต นิ่มดีขนาดพอได้ลมแห้งเลยเนี่ย อืม วันนี้จะทำขนมปังไว้กินวันพูกวันฮือนะเจ้า ครอบครัวชอบไปซื้อร้านก้ามาแป้งเนอะเนี่ยเองนี่แป้งนะร้านก้านะมาใช่อันซูเปอร์มาร์ทนะ ถ้าซูเปอร์มาร์ทนี่จะถูกนี่ ขนมปัง อันอย่างฮุกก็ ขนมปังอย่างฮุกก็ ขนมปังนะงาขี้หมด นี่อย่างนักปันปันลือลือ วันนี้ลมดีขนาดเลยแต่มันหนาวเหมือนตะวันเดินตะวันหนาว เหลืองาขี้หม่อนเดี๋ยวจะใส่ให้หมด ก็ว่าจะไว้แย่กินมื้ออื่นดิ นี่เจ้า จะแย่เป็นบักเก็ตก็ได้นะเจ้า จะอีกก็ได้ แต่เราจะแย่เป็น ที่เนาะ นะบ้านเปิด เปิดข้างบ้านหลงแย่ย่างอีเนาะ งามก่อน งามก่อน ได้ตีแล้วดู งามก่อน ขนมปังงาขี้ม่อน เอาไว้กินกับจีน ว้าวว้าวว้าว อันนี้คือการนวดแป้งชนิดหนึ่ง ล้ำ มือล่างแล้ว อาบน้ำเลยปากกาทาครีมเลยอะ ว้าว โอ้ยกล้องสั่นสะเทือน มาเถอะ เนี่ยจะได้ดีเนี่ยเป็นกลมก็ว่าเป็นเหลี่ยม เนี่ยเป็นกลมดีกว่าเนาะ แต่ฟอร์มมันเป็นเหลี่ยมนะ นี่อีกก็ได้ นี่